ครับสำหรับวันนี้นะครับ ในนามของประชาคมจุฬาเพื่อประชาชน
และกลุ่มประชาคมธรรมศาสตร์ต่อต้านอำนาจนอกระบบ
ครับ วันนี้เรามีการจัดงานเพื่อรำลึกถึง 6 ตุลาเลือด ที่ผ่านมา 34 ปีแล้ว ในหัวข้อที่ว่า 6 ตุลา 34 ปี ใครฆ่าพี่เราไม่ลืมนะครับ
สำหรับงานนี้นะคะจัดขึ้นโดยรุ่นน้องทุกๆคนที่ไม่ลืมว่าพวกพี่ๆได้เสียสละชีวิต เสียสละเลือดเนื้อ เสียสละอุดมการณ์ เพื่อที่ว่า Prachatai จะได้ยืนหยัดอยู่ในแผ่นดินไทย งานนี้พวกรุ่นน้องทุกๆคนไม่ลืมค่ะ ว่าพวกพี่ๆได้ทำอะไรไว้ให้กับพวกเราบ้าง
ผ่านตุลามากี่ตุลาแล้ว ล่วงแนวแตกแหวกรบศพสหาย รับไปกับความฝันเพลิดพรรณราย ราษฎรยึดครองได้แค่สายลม
ฟังข่าวซะหน่อย ฟังข่าวไม่ค่อยมีข่าว
จะได้มีข่าวข่าวจะได้คอนแทค
พี่ป้องจบอีเวนต์ไงดีวะ เฮ้ยฝนจบอีเวนต์ไงดีวะ ของ ตะกร้าของบ้านพวกคุณมาด้วย
ก็จบด้วยการเก็บกุหลาบไปทิ้งเพราะว่าเดี๋ยว
หมดหรือยัง
ลมดาว
ถูกจับอยู่เนี่ยโดนอยู่ที่ธรรมศาสตร์นี่แหละ ก็มีส่วนร่วมในเหตุการณ์ด้วย ก็วันนี้ก็ตั้งใจจะมา นั่งสมาธิแล้วก็แผ่เมตตาให้พวกที่เสียชีวิตไป
การใส่ความว่าเป็นฝีมือของรัฐบาลที่มีคนตายวันที่ 10 เมษายน ถ้าเขาบอกว่าเป็นรัฐบาลสร้างสถานการณ์ทำไมจึงมีทหารตาย ผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์ตุลสิทธิสมวงศ์แกนนำคนเสื้อหลากสี
หาทางยับยั้งอย่าให้นิสิตนักศึกษาเดินทางเข้ากรุงเทพ คำสั่งจากกระทรวงมหาดไทยถึงผู้ว่าราชการทุกจังหวัด
ขณะนี้มีกลุ่มคนที่ติดอาวุธที่เคลื่อนไหวอยู่โดยรอบและในพื้นที่แยกราชประสงค์ประมาณ 500 คน พันเอกสรรเสริญแก้วกำเนิดโฆษกสอช.
ให้รัฐบาลดำเนินการกับผู้ที่หมิ่นพระบรมเดชานุภาพองค์สยามกุฎราชกุมารซึ่งชุมนุมอยู่ภายในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์อย่างเฉียบขาด กลุ่มลูกเสือชาวบ้าน
ถ้าเกลียดพ่อไม่รักพ่อแล้วจงออกไปจากที่นี่ซะ เพราะที่นี่คือบ้านของพ่อเพราะที่นี่คือแผ่นดินของพ่อพงษ์พัฒน์วชิรบรรจง
การปฏิบัติหน้าที่ครั้งนี้คำสัตย์ปฏิญาณที่ได้ปฏิญาณไว้กับลูกเสือชาวบ้าน สมควรค่าแก่การเชิดชู เพื่อเป็นตัวอย่างแก่ลูกเสือชาวบ้านต่อไป ในด้านมีความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิรินธรเทพรัตนราชสุดา ทรงกล่าวสดุดีเกียรติคุณลูกเสือชาวบ้าน ที่เสียชีวิตจากการช่วยเหลือเจ้าหน้าที่
เจ็บแค้นถูกพวกมันทำเอา เพื่อนเรา ถูกพวกมันจับไป มันจะทารุณพวกเธอ เพียงใด เธอคงมองไม่โดนพวกมันทรมาน ตารางที่มันขังพวกเธอ นั่นแหละ คือเครื่องชี้ประจาน ตึกบัญชี หลังจากที่ พวกหน่วยกำลังของฝ่ายรัฐเข้ามา ในนี้มาหมดแล้วเนี่ย ที่ตึกบัญชีก็เป็นที่หลบซ่อนของพวกเรา โดนกระหน่ำยิงด้วยกระสุนและอาวุธทุกชนิดที่เขามี ถล่มจนเละ แล้วพวกเราก็หลบอยู่ข้างในกัน เขาร้องเพลงความตาย ชีวิตคน นั้นมีมา แต่เป็นคน ยากนักหนา ตายเพื่อประชาหนักกว่าผู้พาชีวาสูงค่า มวลประชาเถิดไว้ความดี
พี่ได้ขายกันแล้วใช่ไหมครับ ที่อะไร